ผู้หญิงแบบไหนจะดูมีเสน่ห์ที่สุดคะนะครับใครอยากได้บ้างเรื่องนี้ คือจริงเรื่องนี้ครูคมกำลังสอนอยู่ในคอร์สสั่งจิตหนุ่มให้รุมรัก ผู้หญิงที่ผู้ชายรุมรักหนึ่งครับ ผู้หญิงอ่อนแอครับ ผู้หญิงอ่อนแอ มีเสน่ห์มากกว่าผู้หญิงแกร่งครับ ในข้อมูลเราพบว่าผู้หญิงอ่อนแอมีเสน่ห์กว่า ผู้หญิงอ่อนแอ เวลาที่คุณโชว์ความอ่อนแอโอ๊ยนะเป็นคนที่อ่อนแอนะครับเอ้ยเจ็บมือเป่าให้หน่อยนี่ไอ้ต่างๆพวกนี้ผู้ชายจะรู้สึกว่าเขาได้เป็นชายชาตรีนะครับ ได้ปกป้องคุณเฮ้ยเนี่ยเขาจะรู้สึกมีความภาคภูมิใจเล็กๆครับนะครับ ผู้ชายเนี่ยมันจะภูมิใจครับ เวลาที่เขาได้ปกป้องคุณนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ผู้หญิงแกร่ง คือทำเองได้ทุกอย่างครับ ยกของหนักเหรอ <laughs> ฉันยกเองนะครับทำได้หมด ผู้ชายรู้สึกอ่ะมันทำได้เอง แล้วฉันอ่ะไม่มีพื้นที่ที่ให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องโชว์ความเป็นแมนนะครับ โชว์ความเป็นผู้ชาย โชว์ความแข็งแกร่งอะไรต่างๆ โดยเฉพาะผู้หญิงแกร่งบางคนหาเงินได้เยอะกว่าผู้ชายด้วยซ้ำนะครับ พอเราหาเงินได้เยอะกว่า เราก็จะบอกว่าเนี่ยดูสิฉันหาเงินได้เยอะกว่าคุณอีกคุณเนี่ยวันๆทำอะไรบ้าง และมันมีการข่มกันครับ และบ่อยครั้งครูคมมักเจอว่าผู้หญิงแกร่งมักเป็นผู้หญิงพูดตรงๆ อะไรดีหนูก็บอกว่าดีค่ะ อะไรไม่ดีหนูก็บอกว่าไม่ดีค่ะ การถนอมน้ำใจต่างๆสำหรับหนูไม่มีค่ะ เพราะหนูเป็นคนจริงใจ เป็นคนพูดตรงๆครับ ผู้ชายก็รู้สึกว่าตัวเองโดนด้อยค่าจำไว้ครับ มนุษย์ยืนอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญ มนุษย์จะเดินออกจากจุดนั้นครับสองครับ ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายลงทุนมากับเราครับ หรือขอให้เขาเปย์นิดๆครับ ผู้หญิงที่น้ำสักแก้วครับ แต่เกือบทุกวัน หรือผู้หญิงที่อาจจะขอเสื้อสักตัว หรือบางครั้งเนี่ยก็จะมีบางเคสนะครับ ถ้าเป็นเคสหลังบ้านเนี่ย เช่น ถ้าเป็นจิตวิทยาลึกๆหน่อย อาจจะขอเช่นโปรลอตนะครับ บางครั้งเนี่ยผู้หญิงอาจจะขอชุดชั้นในต่างๆพวกนี้ครับ แต่ผู้ชายพอเขาได้รู้สึกว่าเขาได้ซื้อให้คุณเนี่ย มันจะเริ่มหึงคุณมากขึ้นครับ กลัวคุณใส่ไปหาคนอื่นหรือเปล่า กลัวคุณมีกิ๊กมีชู้มีน้อยหรือเปล่าเฮ้ยฉันอุตส่าห์ซื้อให้มันไปด้วย ผู้ชายมันจะเริ่มมีความคิดตีวนครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยการศึกษาหลังบ้านพบว่าถ้าคุณให้ผู้ชายเติมเน็ตให้ครับ ผู้ชายมีแนวโน้มจะทักมาหาคุณมากกว่า สาเหตุเพราะมันกลัวครับว่าคุณจะคุยกับคนอื่น มันกลัวว่าตัวเองเนี่ยตามไม่ทันคุณครับ มันกลัวว่าจะเสียเงินฟรี ฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกว่าอยากทักอยากคุยกับคุณมากกว่า แต่ในกรณีที่เขาก็ไม่ได้เติมเน็ตให้กับคุณ เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับคุณเลย แต่คุณทักไปด้วยตัวของคุณเองตลอด กลับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายเริ่มที่จะละความสนใจจากคุณมากขึ้นครับ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณพยายามให้ผู้ชายเนี่ยเริ่มที่จะลงทุนกับคุณมาบ้างนะครับ เปย์คุณบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆต่างๆพวกนี้ทำให้ผู้ชายผูกพันกับคุณมากกว่า 3ครับผู้หญิงที่ผู้ชายรู้สึกว่ามีเสน่ห์ที่สุดคือผู้หญิง ที่มีตัวเลือกครับ จากการให้คำปรึกษาของคมเนี่ยพบว่าผู้หญิงมีเสน่ห์ที่สุดคือ1ครับช่วงที่คบครับเพราะช่วงนั้นคุณยังมีเพื่อน มีสังคม ยังปาร์ตี้ มันดูเหมือนกับว่าคุณยังมีตัวเลือกมันมีโอกาสที่เอ้ยใครจะมาเจอคุณหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะคุณจะไปพบรักใหม่หรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะจะมีใครมาจีบคุณหรือเปล่าเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อีกฝ่ายพยายามเข้าหาคุณครับและมีความหึงหวงคุณไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยหลุดมือช่วงที่2คือช่วงที่ผู้หญิงเริ่มที่จะให้ใจ 100% เต็มและผู้หญิงเลือกตัด สังคมออกตัดเพื่อน ออกเริ่มที่จะเลี้ยงลูกเริ่มที่จะไม่ปาร์ตี้ เสียสละเวลาให้กับครอบครัว 100% เต็ม ช่วงที่2กลับพบว่าผู้ชายละความสนใจจากผู้หญิงทันทีสาเหตุเพราะคิดว่าคุณไม่มีทางไปไม่มีใครเอาในขณะเดียวกันความรู้สึกเบื่อเริ่มเข้ามาทดแทนในความสัมพันธ์ความรู้สึกรำคาญนะครับเริ่มเข้ามาทดแทนในความสัมพันธ์ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดตลอดเวลา เริ่มเข้ามาในความสัมพันธ์จนสุดท้ายคุณกลับพบว่าอีกฝ่ายหมดรักคุณไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งหึง หวงและห่วงคุณเนี่ยคือการที่คุณยังโชว์ว่าฉันก็ยังมีทางมาทางไปคุณอย่ามาดูถูกฉันนะฉันก็ยังออกสังคมฉันยังมีเพื่อนมีสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ฉันได้โบยบิน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ถ้าผู้ชายมีความรู้สึกหึงหวงและห่วงความรู้สึกเบื่อจะไม่เข้ามาแทนที่ครับ ถ้าผู้ชายยังหึงหวงห่วงนะครับความรำคาญคุณจะไม่เข้ามาแทนที่แต่ในขณะเดียวกันมันจะพยายามเอาชนะใจคุณ ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดตลอดเวลาจะไม่เข้ามาแทนที่ครับเพราะเขาจะกลัวว่าคุณจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขาครับ เรื่องนี้ไปทบทวนนะครับในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สปลุกเซ็กครับ ในการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยหลงเสน่ห์คุณนะและไอ้เรื่องบนเตียงนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับหลายคนคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องบนเตียงก็เป็นเรื่องสำคัญครับ บางครั้งโชว์ว่าตัวเองเก่งเด็ดแพรวพราวอะไรก็ตามแต่อีกฝ่ายก็กลับคิดว่าคุณผ่านมาเยอะ